สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ นะของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่พี่อ้อยออกมาจากโรงพยาบาลพี่มาอยู่บ้าน เมื่อวันศุกร์ที่ หก นะคะ ที่ผ่านมานะคะ พี่เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน อาการของพี่ก็มีคือแน่นหัวใจเนี่ยแน่นตรงนี้ แน่นตรงนี้ค่ะ แน่น แน่นจุก แล้วก็จุกเสียดเข้ามาจนถึงแขนเนี่ยนะคะ แขนเนี่ยนะคะแขนนี่ชานะคะ พี่อ้อยอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ ตอนนี้แขนชาแล้วก็ร้าวไปถึงหลังนะ ทำให้เจ็บปวดมาก ของวันที่ วันที่ห้ามั้ง วันที่ วันพฤหัสนะคะ คืนวันพฤหัส พี่เป็นตอนดึกนะคะ มันเป็น มันปวดร้าวมา แต่ก็อดทน คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไร ก็คิดว่ามันหาย อ่ะ อยู่สักพักหนึ่งก็หาย เอาบาล์มมาทา เอายานะ พวกที่มันเป็นหอมระเหยมาทา แล้วมันก็หายไปเป็นอยู่ประมาณ สองสาม นาทีนะ อดทน อดทน จนกระทั่งวันศุกร์นะคะ เป็นตอนบ่ายสามโมงนะคะ พี่นั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ที่โต๊ะนี่แหละค่ะ มันกำลังเขียนกราฟอยู่ มันวิ่งมาเลย จูบ จูบ จูบมา แน่นจุกหัวใจ โอ้ย โอ้ย ร้องอยู่คนเดียว โอ้ย โอ้ย เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ก็เอาบาล์มมาทา มาทา ทา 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 นะ ก็แขนเนี่ยเริ่มชาแล้วค่ะ เริ่มไม่ แขนนี่ไม่ดุกดิกเลยนะคะ คือแบบแขนเนี่ยมันสั้นอ่ะ คือมันปวดร้าวลงไปแล้วมันก็แข็ง มันแข็งค่ะ มือไม้นี่แข็งหมดเลยนะ ก็อดทนนะคะ เอ๊ะ มันไม่เป็นไรหรอกมั้ง คงไม่เป็นไร คิดอย่างเงี้ย คิดในทางที่ดี ช่างมันเถอะ มันเป็นอาการเอฟเฟกต์อะไรบางอย่าง ไม่ได้สิ ตกตอนกลางคืนของวันศุกร์วันเดียวกันน่ะ ทุ่มหนึ่ง โอ้ย ตอนนี้มาหนักเลย วูบ วูบ แน่นหัวใจ จุก จุก โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วตอนนั้นเข้าอยู่ในห้อง ห้องนอนนะคะ เข้าอยู่ในห้องนอน ประตูนี้ค่ะ ประตูนี้ เข้าอยู่ในห้องนอน นั่งอยู่ประมาณทุ่มหนึ่งอะนะ มองดูนาฬิกาแล้วว่ามันเป็นทุ่มหนึ่ง ก็เลยเข้าไป มัน อุ้ย ปวดมาก ตอนนี้เจ็บ ร้าวไปถึงแขนเลยนะคะ แขนนี่ชาเด็กเลยนะ หยิกไม่เจ็บแล้ว รู้สึกเลย รู้สึกตัวว่าหยิกไม่เจ็บ รู้แล้ว มันไม่ไหวแล้วค่ะ ขืนทนอีกไม่ไหว ก็เลยไปปิดหลังบ้านเลย วิ่งเลย ปิดหลังบ้าน รู้สึกตัวคือปิดหลังบ้านปุ๊บกด หนึ่งหกหกเก้า กดไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็บอกชื่อ บอกที่อยู่ บอกตำบล บอกอำเภอ บอกจังหวัดนะคะ มันก็จะเมมโมรี่ไว้ในนั้นแหละนะ ที่เขาฟังปุ๊บเขาก็ต้องรู้แหละ คือได้สติค่ะ แค่นั้นเอง พี่ก็ปิดประตูห้องนอนนะ แล้วก็ปิดประตูนี่ค่ะ เนี่ย ปิดประตูกระจกจนไปปิดประตูนู่นเลยค่ะ ประตูรั้วเหล็กนะคะ รีบปิดเลย อันการที่รีบปิดของพี่มันทำให้เราลืมปิดแอร์ในห้องนอนนะคะลืม คือตกใจแล้วก็ลืมลืมค่ะตั้งสติแล้วนะตั้งสติได้ว่าเรียกหนึ่งหกหกเก้าก็ถือว่าโอ้สุดยอดแล้ว พี่ก็เลยเดินออกไปข้างนอกนะเอากระเป๋าไปใบหนึ่งพร้อมกับบัตรประชาชนก็ไปพอไปก็นั่งอยู่ริมริมไอ้ประตูรั้วเหล็กเนี่ยนะประตูรั้วนอกรั้ว เพื่อให้คนมองเห็นว่าเราเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าเราจะล้มฟุบหรืออะไรรถผ่านไปผ่านมาก็คงจะต้องหยุดนะพี่ก็นั่งรอนั่งรอประมาณห้านาทีได้นะเขาก็โทรมาเขาอีกนะหนึ่งหกหกเก้าก็โทรมารถฉุกเฉินเขาบอกคุณพี่อยู่ไหนเราบอกว่าเข้ามาประตูวัดหนองบัวนะคะเข้ามาหนึ่งกิโลนะคะพอเข้ามามันจะทางยางทางสามสามสามแยกเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปวัดเราไม่ต้องเลี้ยวให้เลี้ยวขวามาห้าร้อยเมตร ถึงบ้านพี่จะอยู่ซ้ายมือตอนนี้พี่นั่งอยู่หน้าบ้านตอนนั้นก็เจ็บมากเรียกข้างบ้านเขาป้าผิวนะอายุแปดสิบสี่ปีแล้วป้าผิวป้าผิวมาช่วยด้วยด้วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยเขาก็วิ่งมาเดินมาโอ้ยเยอ้อยเป็นอะไรเราบอกโอ้ยช่วยกดตรงนี้ให้ทีกดเนาะร่างกายแกก็ผอมบางเล็กแกก็ได้แต่แค่นี้แค่นี้เราบอกหนักๆป้าผิวหนักๆได้ไหมหนูจุกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแกก็ทุบเปาะเปาะเปาะโอ้ยข้างหลังด้วยป้าผิวที่สะบักหนูน่ะนะเอาเอาเอาจิกให้หนูทีมันขัดมันมันล้าวแล้วมันก็เจ็บนะเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยนะที่สะบักนะนะ เอ๊ะมันเป็นอะไรเราก็ไม่เข้าใจอะนะคือได้แต่พูดว่าช่วยด้วยช่วยด้วยป้าผิวแกก็เอามือกำมือเล็กๆของแกทุบแปะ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 นะพอได้ให้ชื่นใจแกบอกฉันทำแรงไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันไม่มีแรงฉันไม่มีแรงฉันทุบแรงไม่ได้จ้าจ้าเอาแค่ที่ว่าทำได้โอ้ยนั่งคลวนคลวนอยู่ข้างนอกโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วได้แต่พูดว่าไม่ไหวตอนที่ได้สติคือให้เราพูดเราอย่านิ่งเฉยถ้านิ่งเฉยไม่ได้มันจะสลบไปเลยนะคะเราต้องได้สติคือพูดออกมาบ้างพูดอะไรก็ได้นะคะให้เราได้สติกับตัวเองว่าเราจะจะไม่เฉยถ้าเฉยนิ่งแล้วมันจะจุกแล้วมันจะ มันจะหยุดเต้นเลยหยุดเต้นเลยหัวใจคือพูดให้หัวใจมันได้เต้นพูดพูดไปเขาบอกถึงแล้วนะสามแยกเร็วๆเร็วๆนะมาสามเป็นเป็นเป็นสองรอบที่เขาโทรมาเลี้ยวเลยอะค่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงสามแยกเลี้ยวนะพี่นั่งอยู่ข้างหน้าพอนั่งมาพอถึงตอนนั้นมันเต็มที่แล้วค่ะมันเต็มที่แล้วค่ะ พอดีป้าผิวได้ยินเสียงป้าผิวบอกว่า หลักฐานอยู่ในกระเป๋าแค่นั้นแหละเขาก็เอาพี่จับขึ้นเปลแล้วก็มัดแล้วก็มาเลยพี่สลบอยู่ในรถเลย หลับในรถเลยไม่รู้เรื่อง พอมาถึงเขาก็ คงจะเอาเครื่องมืออะไรต่ออะไรมาวัดพี่สารพัดแหละ มีมีพยาบาลก็ถ่ายรูปไว้ให้นะเขาก็ถ่ายรูปตอนที่วัดหัวใจ ตอนที่เอ็กซเรย์ปอดนะคะเขาก็กลัวเป็นนู่นเป็นนี่เขาก็ทำอย่างสุดฝีมือนะเต็มที่เลย แล้วก็มาเจาะเลือดตรงนี้ค่ะเนี่ยเพิ่งหายช้ำ เจาะเลือดไปนะเจาะเดี๋ยวมาเจาะเดี๋ยวมาเจาะ พี่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลห้องฉุกเฉินอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนได้ เขาก็ย้ายเตียงพี่ให้ไปอยู่ที่ อีกตึกหนึ่งนะเขาก็ตอนนั้นพี่ฟื้นแล้วล่ะฟื้นแล้วว่าฉันไปไหนเขาก็บอกว่าจะพาคุณป้าไปที่ตึกกาญจนาภิเษกนะเราก็หลับไปแล้วเขาก็เข็นไปเรารู้สึก บอกขึ้นลิฟต์ พอเข้าไปเขาก็ให้ห้องอยู่ เตียงเสริมค่ะเตียงเสริมห้านะคะแต่เข้าไปอยู่ในห้องอยู่หน้าห้องพยาบาลเพื่อให้ได้เห็นความใกล้ชิดของเรา พอไปอยู่ในนั้นอีกประมาณสองคืนนะคะคืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์ แล้วคืนวันอาทิตย์เขาก็เข็นเราออกมาหน้าลิฟต์เพื่อที่จะให้เราอยู่หน้าลิฟต์เป็นทางเดินที่คนเขาออกมาหน้าลิฟต์แล้วก็คนเยอะแยะเลยนะคะมีคนไข้ เยอะไปหมดเลยนะคะหน้าลิฟต์ข้างลิฟต์ข้างหลังลิฟต์นะมันเป็นทางเดินนะคะเราก็เข็นให้เราไปอยู่ท้ายๆ นะพอเราดีขึ้นมาบ้างแล้ว เราก็บอกว่าเราเป็นอะไรตอนที่ว่าอยู่ที่ข้างในอ่ะเขาจะเอาเข็มเนี่ยมาฉีดรอบเอวเลยเข็มฉีดยาเพื่อสลายริ่มเลือดเขาพูดว่างั้นนะรอบสะดือเลยทุกวันทุกๆสิบสองชั่วโมงเที่ยงวันเที่ยงคืนเที่ยงวันเที่ยงคืนแล้วก็ไอ้พยาบาลที่เขาเอาเข็มมาเจาะนะเดี๋ยวก็มาถือเข็มมาแล้วก็จิ้มเอาถือเข็มมาแล้วก็จิ้มเอานึกอยากจะจิ้มก็จิ้มเนี่ยเนี่ยหกเข็มเนี่ยเราก็เลยถามบอกเจาะไปทำไมฮะเขาบอกเจาะเอาไปตรวจนะมันมันเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องเจาะแล้วเจาะอีกเขาบอกต้องเจาะเพราะว่าต้องไปตรวจทุกโรคเลย เราก็ไม่ว่าเราก็ทนเจ็บเอาอะพอเขามาจิ้มทีก็ร้องไห้ที พอเขามาจิ้มสะดือทีก็ร้องไห้ทีคือมันเจ็บค่ะ แล้วก็ครบเข็มที่ห้านะคะเขาให้ออกไปอยู่ข้างนอก แล้วก็เขาบอกว่าคุณป้า ยังไม่อยากให้กลับนะแล้วก็บอกเราขอกลับได้ไหมขอกลับเถอะนะเหตุที่ขอกลับก็มีหลายอย่างที่ขอกลับก็คือว่า เราอยู่ไม่ไหวค่ะเราปิดแมสแล้วเราก็หายใจไม่ออก เขามาตรวจดูเขาบอกหายใจน่ะนะผิดปกตินะผิดปกติมาก แล้วก็อยากจะกลับเขาจะให้ยามาบรรเทาก่อนถ้ามีอะไรฉุกเฉินให้โทรหนึ่งหกหกเก้า แล้วก็ให้ป้ากลับบ้านก่อนก็ได้นะเราก็ดีใจรุ่งเช้ามาของวันจันทร์วันนั้นนะคือเรานอนวันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์เช้า เราไปห้องน้ำแล้วเราก็ไม่กล้าจะอาบน้ำเลย เพราะว่ามันสกปรกมาก ห้องน้ำมีสองห้องกับคนไข้เป็นร้อยนะคะ ต้องแย่งกันเข้าแย่งกันออกมันเลยเลอะเทอะ แล้วคนทำความสะอาดเขาทำไม่ไหวในเวลาที่เราเข้า มันก็เลอะตุ้มเป๊ะ มันก็เละตุ้มเป๊ะนะ เราก็เข้าก็ขยงมากเลย เพราะมันเป็นตึกอนาถาเลย ตึกคนแก่ค่ะ เราก็เข้าใจเพราะเราอายุมากแล้ว แต่ตึกนี้ไม่มีห้องแอร์นะคะ มันเป็นห้องพัดลม และเป็นห้องรวม ห้องแต่ละห้องอยู่ถึงสิบเตียง สิบเตียง สิบเตียงนะ ทั้งหมดเนี่ยที่มองเห็นอยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบ เตียง แล้วข้างนอกอีกประมาณรวมกันแล้ว แปดสิบ เตียงนะ รวมกันแล้วนะ รวมๆกันนะ ไม่ว่าอาจจะเป็นเตียงที่เรานอนได้อย่าง อย่างเตียงทั่วไป แล้วก็เตียงที่ว่ามันให้เล็กๆอะค่ะ ที่ว่าให้อยู่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาแค่นอนตะแคงได้ ตะแคงไปตะแคงมา จะ จะเหวี่ยงตัวเองกว้างๆไม่ได้นะคะ ที่อยู่ในรถเข็นนะคะ ที่อยู่ในรถเข็นที่พร้อมที่จะเข็นเข้าเข็นออก นั่นนะคะ แต่พี่ก็อยู่ในเตียงที่ว่าโอเคใหญ่หน่อยนะ ที่เรานอนได้นะ เสร็จแล้วพี่ตื่นเช้ามาวันจันทร์ พี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ กะว่าจะมาบ้าน จะคอยยา สิบโมงเช้า พี่กินข้าวตอนเช้าก็เขามีอาหารมาขาย พี่ก็เลยกินหมูย่างไปนิดหน่อยกับข้าวเหนียว พอได้กินยา กินยาก่อนอาหารหลังอาหาร เราก็นั่งคอยเมื่อไหร่หมอจะมาตรวจ หมอก็ไม่มาจนสิบโมง เขาอยู่ๆเขาก็เข็นรถมาเลย เข็นมา อ้าว คุณภัทรานี คุณภัทรานีอยู่ไหน เราบอกอยู่นี่ค่ะ เราก็ไม่นึกว่าเขาจะเอาเราน่ะไปเข็นเข้าไปในห้องหัวใจนะ เราไม่นึก เขาบอกว่าขึ้น ขึ้นรถนะครับ ขึ้นเตียงเข็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข็นไปห้องหัวใจ เราก็บอก อ้าว แล้วไม่กลับบ้านเหรอคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจเช็คหัวใจใหม่นะคะ เพราะว่าคุณป้าเป็นหัวใจที่เต้นผิดปกติ อ่ะ แล้วก็ นอนรถเข็นไป ก็เข็นไป เข็นกลับมาที่ตึก อะไรล่ะ ตึกหกสิบปีอะนะ ขึ้นไป รู้สึกเขาบอกว่าชั้นสี่ พี่ก็จำได้ว่าชั้นสี่ ห้องหัวใจ พอเข้ามาคอยประมาณห้านาทีนะ ข้างนอก สิบนาทีเขาเข็นเข้ามา ก็นั่งคอย หมอก็ถามอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็บอกให้เราคล่องตรวจหัวใจ เขาก็ตรวจ เขาก็เอาอะไรอะไรมาไม่รู้มาวัดตรงนี้ ตรงนี้ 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 ถอดเสื้อวัด แล้วก็เขาดูในคอมพิวเตอร์ เขาไม่พูดอะไรหรอก ภาษาหมอเขาจะไม่พูด เราก็สังเกตดูว่าเขาเอาจิ้มตรงนู้นตรงนี้ จิ้มทุกที่ทุกทาง จิ้มจิ้มไปหมดเลย จิ้มไปนะ พอผลที่สุดเขาก็บอกว่าคุณป้า หัวใจของคุณป้าน่ะมันผิดปกตินะ มันเต้นผิดปกติเลยแหละ ที่ว่าป้าจุกตรงนั้นจุกตรงนี้เนี่ย มันเป็นที่หัวใจ น้ำหล่อเลี้ยง น้ำเลือดเลี้ยง เลี้ยงหัวใจไม่ทัน เลือดเลี้ยงหัวใจไม่ทัน แล้วยังไงคะ เขาบอกคุณหมอต้อง คุณหมอบอกว่าต้องบอลลูนหัวใจ คือเข้าไปสอดกล้องเข้าไปสอดอะไรไม่รู้ เขาบอกต้องฉีดที่ขาหนีบนะ แล้วก็สอดกล้องอะไรเข้าไปขยาย ขยายหัวใจให้มันถ่างหัวใจอ่ะ ให้มันหายใจดี วันที่สิบเก้าให้มาใหม่ แล้วจะเจ็บไหมคะคุณหมอเขาบอกก็นิดหน่อยเดี๋ยวหมอจะฉีดยาชาตามขั้นตอนนะไม่ต้องกลัว ค่ะคุณหมอค่ะอะไรก็ค่ะนะ ค่ะคุณหมอหมดเลยค่ะคุณหมอว่าอะไรก็ค่ะ ก็เขาเข็นกลับมาเขาก็ให้มารอยา รอเขาก็รอค่ะรอมากมายรอนานค่ะตั้งแต่นู่นตั้งแต่สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงขึ้นมาเที่ยง มาถึงที่เดิมนะคะมาถึงที่เตียงที่เดิม เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าภัทรานีเดี๋ยวคอยยานะ เราก็เที่ยงแล้วก็คอย เราก็ ให้ลูกนะให้ลูกชายนะมารับลูกชายก็รออยู่ข้างล่าง บอกคอยเดี๋ยว แล้วเราก็รอยานะหมอเขาก็พาลงมาพาลงมาแล้วก็พาให้เรานะไปเอายาที่ห้องยาตึกหกสิบปีนั่นแหละให้เราเดินเอง คุณรู้ไหมมันยาวมันมันยาวมากเลยห้าร้อยเมตรเนี่ย ถึงห้าร้อยเมตรหรืออาจจะเป็นสี่ร้อยเมตรจากตึกนี้ไปตึกนู้นต้องเดิน เดินเป็นกลุ่มค่ะทั้งหมดอ่ะสิบห้าคนให้เดินไปเอายานะ วันเดียวพร้อมกันที่ออกมาในวันนั้น พี่ก็เดินช้าๆแล้วพี่ก็เห็นคนเขาเข็นรถนะที่เขาเข็นรถเปล่า พี่ก็เลยจะไปไหนเขาบอกจะไปตึกนู้นแล้วบอกขอนั่งได้ไหมฉันเดินไม่ไหวเขาบอกอ้าวอ้าวมาคุณป้านั่งแล้วก็ไปรอตรงไหนเราถามหัวหน้าทีมหัวหน้าเขาบอกต้องไปรอตึกตรงนู้นนะตรงหน้าห้องยา ไอ้คนเข็นเนี่ยเขาก็เข็นเราไปก่อนแล้วไปไปหน้าห้องยานั่งคอย คอยยาอีกประมาณสักเกือบชั่วโมงค่ะนะคะ บ่ายสองโมงแล้ว เกือบชั่วโมง พอได้ยาปุ๊บเราก็มาที่เดิมอีกเพื่อมาเอาของนะที่เรามีอยู่ให้ลูกมารับเอา ลูกก็เข็นรถนะเข็นรถ กลับมาที่เดิมเพื่อที่จะมาเอาของแล้วก็เข็นรถกลับมาอีกเพื่อที่จะมาขึ้นรถกลับบ้าน มันเป็นอะไรที่ เราต้องอย่าประมาทนะคะที่เราคิดว่าเราดีแล้ว เราสุขภาพดีแล้วแต่อย่าลืมนะคะสุขภาพของเราเนี่ยมันเกิดการ ที่เรากินสะสมอะไรไว้นะ ของพี่เนี่ยมีเบาหวานความดันไขมันไตนะคะ ระยะสองแล้วก็ต่อด้วยโรคหัวใจ วันที่สิบเก้านี้จะไปบอลลูนนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตของคนเราอย่าประมาทอย่าคิดว่าฉันแน่นะอายุขึ้นไปหกสิบปีแล้วเนี่ยนะ ไปเหอะไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีของพี่ตรวจมวลกระดูกตรวจหัวใจวัดหัวใจวัดสายตาทุกอย่างมันยังไม่รอดเลย ยังไม่รอดเลยนะคะโรคหัวใจเนี่ยมันมาเร็วมาก พี่พูดแค่นี้พี่ก็เหนื่อยนะ ก็แข็งใจพูดเพราะที่เก็บวิดีโอของพี่เอาไว้ตรงนี้นะเพื่อลูกเขาจะได้ดู ว่าเราอย่าประมาทนะลูกอายุมากขึ้นห้าสิบปีแล้วต้องเช็คหัวใจต้องเช็คร่างกายให้ดีเลยนะคะ เอาแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะ อะไรที่มันมีประโยชน์นะคะเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ระมัดระวังตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เล็บของพี่นะคะเนี่ยค่ะเวลานี้เจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะเนี่ยค่ะ พี่ก็รู้สึกว่าเล็บของพี่ทำไมขาวนะ มันขาวค่ะมันขาวมากเล็บของเพื่อนเนี่ยตรงนี้ค่ะมันจะดำหมดละมันดำหมดเท้าเขาเล็บเขาก็ดำของพี่ขาวจั๊วะเลย มันเป็นเพราะอะไรพี่ก็ดีใจเมื่อเช้าเนี่ยนะไปไปควัก ขี้ดินนะคะไปพรวนดินที่ต้นมะละกอ ก็เลยดินก็เลยติดนะจริงๆแล้วก็พี่ก็ยังได้สติอยู่แต่เวลาโรคหัวใจมาเวลาเป็นมันไม่บอกก่อนเลยนะมันมาเร็วมาก เอาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆกดชอบกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ